ทักทายสบายดีทุกคน คลิปนี้ก็สิได้แต่งอาหารหลายอย่างพร้อมกัน อย่าฟ้าวงงเด้อ เพราะว่าก็สิได้ถ่ายกลับไปกลับมาเนาะ เฮาแต่งคนเดียวแล้วก็ถ่ายคนเดียวหั้นนะ มื้อนี้ทางครอบครัวข้อยแม่นได้นิมนต์พระมาจากวัดภูเขาควาย เพิ่นกำลังสิเดินทางกลับแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็เลยนิมนต์เพิ่นมาฉันเพลอยู่เรือนเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัว และสำหรับเมนูมื้อนี้ข้อยก็สิเฮ็ดข้าวปุ้น เฮ็ดลาบ เอ่อ ทอดฮอทดอก อ่อมปลา แกงผัก ทำอิฐก็สิเอาหมักเผ็ดแดงหั้นเนาะ หมักเผ็ดใหญ่เชียงขวางเฮาหั้นไปแช่น้ำปะไว้ซะก่อน หลังจากนั้นเฮาก็มาซอยซี้นที่สิเฮ็ดลาบเนาะ ก่อนสิซอยซี้นแต่ละเทื่อเฮาต้องเอามาลอก เอาเอ็นเอาหยังหั้นออกให้มันเบิดซะก่อนเนาะทุกคน เวลาเฮากินมันจั่งพอดีหั้นนะ แล้วก็มาซอยเครื่องในใส่นำกันเลยทุกคน ก็มียอมีตับไข่หลัง มีหัวใจเนาะ ซอยใส่นำกันแบบนี้แล้ว แล้วเฮาก็เอาน้ำขี้เพี้ยหั้นมาม่าปะไว้ซะก่อนประมาณสามสิบนาทีก็ได้แล้วทุกคนเอ้ย ก็ใส่แป้งนัวลงไปนำแหน่น้อยหนึ่ง มาซี้นปะไว้แล้วเฮาก็สิมาค้างหม้อแกงหรือว่าหม้อน้ำต้มข้าวปุ้นเฮาเลยเนาะ ค้างหม้อก็ใส่ข่าหัวจิงไคลงไปใส่เกลือลงไป หลังจากหม้อฟดแล้วเราก็เอาน้ำปลาแดกหั้นลงใส่ ใส่ปลาแดกตอนเลยทุกคนเอ้ย ใส่แบบหลายๆ ใส่สีปุกๆแน่เนาะ ก็เอาปลาลงไปต้มปะไว้ แล้วก็มาเฮ็ดอ่อมปลาน้อยหรือว่าหมกปลาหมกใส่หม้อหั้นนะ อ่า เครื่องหมกปลาเฮาก็มีหัวสิงไคหอมแดงกระเทียมข่าเนาะ ตำใส่กันให้มันมุ่นๆ แล้วก็ค่อยสิใส่มะแข้ลงไปแหน่น้อยหนึ่งทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะ ตำลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องด้วย อ่า ปลาแดก แป้งนัว เกลือน้อยหนึ่ง ปรุงแล้วแล้วเฮาก็ค้างหม้อเลยทุกคน บ่ต้องคนมันเด้อ ค้างหม้อให้มันสุก แล้วก็มันจะเป็นตอนแบบนี้เลย ถ้าเฮาคนหั้นนะปลาเฮาหั้นสิมุ่นแล้วก็บ่สวยงามเนาะ หมกปลาของเฮาสุกแล้วก็สิเอามะเผ็ดที่แช่น้ำปะไว้เมื่อกี้นี้หั้นมาเลาะแก่นออกเนาะ เอาแก่นออกให้เบิดๆ แล้วก็มาซอยเป็นตอนน้อยๆ ฟักให้มุ่นๆบัดนี้นะ สำหรับเฮือนข้อยแล้ว ถ้าว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นยามใดจะบ่ขาดมักเผ็ดใหญ่เชียงขวางนี่เลยได้ทุกคนเอ้ย เพราะว่าเฮาลึงกินแบบนี้มาแต่น้อยก็คือว่าแซ่บดี แล้วก็สิเอาหอมบั่วที่เฮาจี้ไฟปะไว้หั้นมาซอยเป็นตอนน้อยๆ เพื่อว่าเฮาจะตำให้มันมุ่นละเอียดง่ายเนาะทุกคน กระเทียมนี้จะใส่เป็นกระเทียมน้อยเชียงขวางเนาะ ใส่กระเทียมดิบเลยมื้อนี้นะ ปลาที่เฮาต้มสำหรับเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็สุกแล้วบัดนี้นะ แล้วเฮาก็สิมาแกะเอาแต่ซี้นมันไว้ทุกคนเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิเริ่มเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกันเลย เอากระเทียมมาลงไปตำให้มันมุ่นซะก่อน แล้วก็ตามด้วยมะเผ็ดแล้วก็หัวบัวแดงที่เฮาเตรียมไว้ ตำให้มันแหลกๆดีเนาะ เอาเนื้อปลาที่เฮาแกะไว้หั่นลงไปตำใส่นำกันเลยทุกคนเอ้ย ตำให้มันแหลกๆมุ่นๆ แล้วก็ปรุงด้วยกะปิ แป้งนัว น้ำตาล เกลือ ตำให้มันเข้ากันอีกบาดหนึ่ง แล้วก็เอาลงมาผัดมาคั่วเฮ็ดไฟอ่อนๆให้มันหอมๆทุกคนเอ้ย เฮ็ดใจเย็นๆในขั้นตอนนี้นะ เฮาจะเฮ็ดไฟอ่อนๆ ค่อยผัดค่อยคั่วไปให้เนื้อปลาเฮามันอ้าวแห้งพู้นแหละ แล้วก็เอาใบมะขี้หูดเฮาลงไปใส่ คั่วจนมันหอมคักๆแล้ว เฮาก็เติมน้ำลงไปเลยทุกคนเอ้ย เติมตามปริมาณที่ต้องการเลยเนาะ ปรุงรสชาติตามใจมักเลย มักนัวมักจางมักเค็มจั่งใดก็จัดไปเลยเนาะทุกคน สำหรับข้อยก็สิเพิ่มน้ำปลากับน้ำปลาแดกลงไปอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าข้อยคิดว่าความเข้มข้นมันยังบ่พอหั้นนะ สำหรับเหยื่อข้าวปุ้นเฮามื้อนี้ก็สิมีกะหล่ำปี หัวปี แล้วก็ใส่มักถั่วฝักยาวลงไปหน่อยหนึ่งทุกคนเอ้ย ใส่แนวละเล็กละน้อยหั้นนะมันจั่งค่อยแซ่บ ซอยทุกอย่างแล้วแล้วก็เอามาคนรวมใส่กันเลย แล้วก็สิเริ่มมาเฮ็ดลาบเลยเนาะทุกคน เอาซี้นที่เฮามาเพียปะไว้หั่นมาคั่วให้มันสุกซะก่อน สุกแล้วก็ตักขึ้นปะไว้ให้มันเย็น มันเย็นแล้วเราจะมาปรุงเครื่องเนาะ อ่า ซ้ำซาถ้าอั่นซี้นเฮาเย็นเราก็สิมาซอยเครื่องใส่ลาบเลย ก็สิซอยหัวข่าใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็หอมเราก็มีหอมป้อม หอมบั่ว ซอยใส่แนวละหน่อยเนาะ อ่า ซี้นเฮาเย็นแล้วเราก็มาปรุงเลยทุกคนเอ้ย ใส่หมักเผ็ดผงลงไป ใส่ข้าวคั่ว แป้งนัว น้ำปลา น้ำปลาแดกเนาะ เอาทุกอย่างรวมใส่กันแล้วก็คน แล้วก็ชิมรสชาติเบิ่งทุกคนเอ้ย มักจางมักเค็มจั่งใดก็ปรุงได้ตามสบายเลย ซิมเอื้อซิมเกลือพอดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายจั่งเอาถั่วงอกกับหอมลาบคนใส่กัน จากนั้นเราก็มาตั้งหม้อน้ำมันเนาะ เกียมทอดฮอทดอกในมื้อนี้นะ มื้อนี้หั้นนะเฮ็ดฮอทดอก เฮ็ดทอดฮอทดอกนำก็ญ้อนว่ามีจั่วน้อยมานำหั้นนะ เพิ่นคือสิมัก อ่า ก็เลยว่าซื้อมาทอดใส่พาข้าวนำเนาะ ทอดให้มันกรอบๆฟูๆแบบนี้เลยทุกคน เป็นตาแซ่บเนาะ แนมเบิ่งสีสันมันหั้นนะ ทอดฮอทดอกแล้วแล้วก็สิมาเริ่มแกงผักเลยทุกคนเอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำต้มกระดูกงัวเนาะ แล้วก็ใส่ซี้นลงไป ใส่ผักกาดลงไป ใส่ใบอีเลิศลงไปทุกคนเอ้ย ปรุงรสชาติตามใจมักคือเก่า อันนี้ก็เป็นหน้าตาเนาะพาข้าวที่เราจัดไว้ มื้อนี้ก็มีสามพา เพราะว่ารวมทั้งหมดก็มีเจ็ดองค์เนาะ มื้อนี้ก็รู้สึกดีอกดีใจหลายเนาะทุกคนที่ว่าได้ทำบุญในมื้อนี้ และข้อยเองก็ขอให้ทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้แล้วก็ เอฟ ซี ข้อยทุกคนเลยเนาะ อ่า จงมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ซื้อได้ขายมาน มีโชคมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อ เฮ็ดอันใดก็ให้รุ่งให้เรือง ให้ขึ้นให้เกินหมดทุกผู้ทุกคน